ธรรมะสวัสดี ผู้ใฝ่ใน ธรรมะต่างหลาย วันนี้ก็เป็นอีกวันนะ ที่จะได้มา อธิบายอาจขยาย ความ ใน นักธรรมจันตรีก็เรียกธรรมวิภาค วันนี้จะมาแล่งในหมวดสามคือ อกุศลมูลอกุศลมูลก็เรียกว่าอะไรอกุศล อกุศลมูลคือรากเหงา รากเหงาของความชั่วรากเหงาของความชั่ว มีอยู่สามอย่างมีอะไรบ้าง แต่เราจะต้องรู้นะครับรากเหงาของความชั่วคือ โลภะโลภะนี่คือความอยากได้อยากได้ของผู้อื่น โดย ไม่ ชอบด้วยตำนองกลองธรรม โทสะโทสะคือคิดประทุษร้ายผู้อื่นนี่นี่นี่ก็เรียกว่าโทสะรากเหงา มันอยู่ข้างใน โมหะคือหลงไม่รู้จริง หลงไม่รู้จริงว่าเออ ไอ้นั่นมันปันผือของสิ่งนั้นปันผือ เมื่อกุศลมูลทั้งสามนี้เกิดขึ้นในใจแล้วในบุคคลใดแล้ว ความชั่วอย่างอื่นแต่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเริ่มมากขึ้น สิ่งที่ไม่ดีนะแต่มัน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 เกิดในในในใจของเรานะ ถ้าเรา รู้ไม่ทันนะ เนี่ยมันจะเกิดแล้วเกิดขึ้นแล้วมาเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเจริญมากขึ้นมากขึ้น จนทำให้เรา จนทำให้เรา เดือด ร้อน เดือดร้อนตัวเราและ ผู้ อื่น ถ้าเราจะเลีกเลี่ยง ไม่ให้เกิด อกุศลมูลสามอย่างนี้ไม่ให้เกิดในตัวของเรา เราก็ กำจัดด้วยการ โลภะอยากได้อยากไม่คืออยากได้ของผู้อื่นเราก็ กำจัดด้วยการให้ทานคือให้ผู้อื่นทำทานไปทำทานไปเพื่อว่าเราไม่ต้องคิดได้มากเพื่อว่าเราทำทาน คือเรา อยากได้ของผู้อื่นมากนะคือเราให้ผู้อื่นใช่เป็นการให้ใช่ไม่ใช่เป็นการเอาช่อง โทสะกิจประทุษร้ายผู้อื่นนะ ด้วยกำจัดด้วยการรักษาศีลรักษาศีลของเราเนี่ยแหละศีลห้า ศีลห้าศีลแปด ศีลสิบให้บริสุทธิ์ ให้ผุดพอง ให้ใสสะอาดให้ใสสะอาด อ่าสามโมหะคือหลงไม่รู้จริง หลงไม่รู้จริงเนี่ย ต้องกำจัดด้วยการภาวนาภาวนา คือพิจารณา พิจารณาตามอาการ ตามความเป็นจริง ในตัวเราที่ มันเกิดในขณะนั้น เออ เออมัน <coughs> จริงๆมันมาจากอะไร อ่าเราก็จะได้รู้ถ้าเราภาวนาบ่อยๆนะ อ่านั่นคือ <coughs> การไม่ได้ครับหลักทางพุทธศาสนาพุทธศาสนาของเราเนี่ย เจ้าพุทธของเราเนี่ยหนึ่ง ต้องมีการให้ทานคือละ ละ ความตนีตีเหนียวคือโลภะ ความโลภความโลภนั่นแหละอยากได้ของผู้อื่นเราก็ให้ทาน อ่าสองปฏิป กิจปฏิสรายผู้อื่นก็เราโดยการรักษาศีล ลงไม่รู้จริงโดยการโดยการ แก้โดยการภาวนาภาวนา กิจ ไปตามอาการที่มันเกิดนี่คือ หลักพุทธหลักพุทธศาสนาของเรา นั่นก็ให้เรา ทุกคนในสำรวจตัวเองนะไม่ต้องไปสำรวจผู้อื่นหรอกสำรวจตัวเองว่าเรา มีสามอย่างนี้ไหมถ้ามีเราก็ละด้วยไอ้ไร นั่นเราก็ ไปคิดไปคิดนะไปคิดในตัวเราเนี่ยแหละนั่นคว้าไปแต่นี่ธรรมะสวัสดี